สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ nanceza talk นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา talk เกี่ยวกับหนังเรื่องหนึ่งก็คือ Squid Game ค่ะ หรือว่าเล่นลุ้นตายนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ารับชมแล้วเนี่ย เดี๋ยว nanceza เนี่ยจะสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ แล้วก็แต่ละเกมเนี่ยให้แง่คิดหรือว่าจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรานะคะ และก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยว nanceza เนี่ยขอแนะนำตัวละครหลักก่อนนะคะ ก็คือคนแรกเลยค่ะ คือพระเอกของเรื่องนะคะ หรือว่าซงกีฮุนนะคะ ซึ่งพระเอกเนี่ย เอ่อ เป็นคนที่ติดพนันแข่งม้านะคะ บวกกับเป็นพ่อม่ายมีลูกสาวอยู่ด้วยกันหนึ่งคนนะคะ และในตอนที่พระเอกเล่นเกมเนี่ย พระเอกก็ได้ได้หมายเลข สี่ห้าหก นะคะ ก็คือเป็นหมายเลขลำดับสุดท้ายของเกมเลยค่ะ คนที่สองคือแซบยอกค่ะ ซึ่งเธอได้หมายเลขในเกมคือ ศูนย์หกเจ็ด นะคะ คือเธอเนี่ยมีประวัติคือได้ลี้ภัยจากเกาหลีเหนือมาที่เกาหลีใต้นะคะ เพื่อจะมาสร้างบ้านแล้วก็อยากให้ครอบครัวเนี่ยมาอยู่รวมกันอีกครั้งหนึ่ง และน้องชายของเธอเนี่ยก็อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะ ซึ่งเธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยค่ะ คนถัดมาค่ะคือซังอู คนนี้เป็นเพื่อนของพระเอกสมัยเด็กๆเลยนะคะ และตอนเด็กๆของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่เรียนเก่งมากๆระดับจังหวัดเลยนะคะ อนาคตไกลค่ะ พอโตขึ้นมาแล้วก็เป็นนักลงทุนทางด้านหุ้น เทรด Forex แล้วก็ ทีเฟกนะคะ แต่ว่าน่าจะเทรดผิดพลาดจนตัวเองเจ๊งค่ะ เพราะว่าติดหนี้มีถึง หกพัน ล้านวอนเลยทีเดียว แล้วเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยค่ะ คนถัดมาค่ะคือลุงคนนี้นะคะ ชื่อว่าโออิลนัมค่ะ ได้หมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในเกมนะคะ ส่วนประวัติความเป็นมาเดี๋ยว nanceza จะยังไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวไปเฉลยกันตอนท้ายเลยดีกว่าค่ะ โอเค คนถัดมาก็คือนักเลงหัวไม้นะคะ หรือว่าจางด็อกซูนะคะ ได้หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในเกมค่ะ ประวัติของเขาก็คือติดหนี้ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็มีการโกงเงินของหัวหน้าตัวเองด้วย จึงได้เข้ามาเล่นเกมในเกมนี้ด้วยค่ะ คนนี้คือเป็นคนแขกนะคะ ชื่อว่าอาลีค่ะ ซึ่งได้หมายเลข หนึ่งเก้าเก้า นะคะ ซึ่งประวัติของเขาก็คือเขาได้ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง แต่ว่าถูกหัวหน้าของเขาเนี่ยไม่จ่ายเงินเดือนค่ะ เขาก็เลยมีปัญหาทางด้านการเงินเลยเข้ามาร่วมแข่งขันในเกมนี้ด้วยค่ะ คนสุดท้ายนะคะก็คือพี่ขี้วีนขี้โวยวายตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะ ซึ่งคนนี้ก็เป็นตัวละครหลักของเรื่องเหมือนกัน ซึ่งประวัติเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกมที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ เกมที่หนึ่งคือเกม A E I O U หยุดค่ะ ซึ่งเกมนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเล่นสมัยเด็กๆเนาะ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีหุ่นยนต์ผู้หญิง พูดว่า A E I O U หยุด เมื่อไหร่ที่หยุดเนี่ยทุกคนจะต้องห้ามขยับ หากขยับเนี่ยก็จะถูกกำจัดค่ะ ซึ่งเกมนี้สรุปก็คือมีคนผ่านในเกมนะคะ สองร้อยหนึ่ง คน แล้วก็มีคนที่เสียชีวิตจากเกมนี้ สองร้อย ห้าสิบห้า คนค่ะ ซึ่งสาเหตุของที่แบบคนแพ้เยอะนะคะ nanceza มองว่าเขาเนี่ยน่าจะแบบตกใจจากเสียงปืน บวกกับไม่ทันตั้งตัวว่าตัวเองจะตายจริงในเกมเกมนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อเมื่อแบบผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองจะตายจริงอ่ะก็เริ่มมีคนโวยวายแล้วว่าเออไม่อยากจะแบบร่วมเล่นเกมและอยากจะให้มีการยุติเกม ซึ่งพี่นักลงทุนหรือซังอูของเราเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้า ผู้เล่นเนี่ยยินยอมเกินครึ่งเกมเนี่ยจะสามารถยุติลงได้นะคะ ซึ่งก่อนที่จะมีการโหวตกันเนี่ยทางผู้คุมเกมเนี่ยเขาก็มีประกาศรางวัลค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมีเงินรางวัลอยู่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้นี่มีคนเสียชีวิตไป สองร้อยห้าสิบห้า คนทำให้มีเงินรางวัลจำนวน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านวอนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ยุติเกมไปก่อน เงินเนี่ยจะกระจายเข้าไปยังคนที่เสียชีวิตคนละ หนึ่งร้อย ล้านวอนค่ะ พอได้ยินอย่างนี้เนี่ยทำให้คนเกิดความลังเลใจว่าเอ๊ะจะเล่นต่อหรือว่าจะหยุดดี ซึ่งก็เลยเกิดการโหวตกันขึ้นมาค่ะ ซึ่งพอโหวตเนี่ยก็เกิดคะแนนก็สูสีกันมากเลยนะคะ แต่มาหยุดคนที่คนสุดท้ายค่ะก็คือลุงคนแก่นั่นเองว่าเป็นผู้ตัดสิน ซึ่งก่อนที่ลุงกำลังจะกดว่าจะเลือกเป็นโหวตเล่นหรือไม่เล่น พระเอกก็แวบขึ้นมาในหัวว่าลุงอ่ะเคยเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นเนื้องอกในสมองค่ะ ทำให้พระเอกเนี่ยกังวลใจว่าลุงเนี่ยจะกดเล่นต่อ แต่ปรากฏว่าลุงก็กดไม่เล่นต่อค่ะทำให้เกมยุติลง แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้กลับไปสู่ชีวิตปกติของตัวเอง เมื่อพระเอกได้ออกไปเนี่ยพระเอกก็รีบไปแจ้งความกับตำรวจค่ะว่ามีการเล่นเกม aeiou หยุด แล้วก็มีคนตายเป็นจำนวนมาก แต่ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะ เพราะว่าเมื่อตำรวจโทรไปตามนามบัตรเนี่ยปลายสายเป็นใครก็ไม่ทราบค่ะ ซึ่งหลักๆของเกมนี้ค่ะ ในการเล่นเกมเพื่อให้ชนะนั้น เราจะต้องมีสมาธิแล้วก็มีสติมากๆ อย่าไปสนใจคนรอบข้างหรือว่าเสียงปืนใดๆ เราถึงจะมีชีวิตรอดในเกมนี้ค่ะ หลังจากที่ทุกคนออกมาจากเกมแล้วใช่ไหมคะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็มีนามบัตรที่มีเป็นรูปวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมกลับไปที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่ามีคนเนี่ยกลับไปเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งเกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะคะ และเกมที่สองคือเกมแกะน้ำตาลแผ่นค่ะ ซึ่งกฎของเกมก็คือเลือกรูปทรงตามที่เราต้องการ โดยแกะสลักน้ำตาลแผ่นเนี่ยห้ามแตกหรือหักนะคะ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็เลือกรูปทรงที่ยากที่สุดค่ะ ก็คือรูปร่มนั่นเองค่ะ ปรากฏว่าทีมของพระเอกเนี่ยก็แกะจนผ่านไปหมดแล้ว เหลือพระเอกคนสุดท้ายแล้ว พระเอกก็แบบแกะแบบตั้งใจแกะมากจนแบบตัวเองเหงื่อตกเลยแบบเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย ปรากฏว่าพอเหงื่อตกไปตรงน้ำตาลแผ่นเนี่ยทำให้พระเอกแบบสังเกตเห็นว่าเอ๊ะน้ำตาลแผ่นมันละลายนี่ พระเอกก็เลยแบบเอาน้ำตาลเนี่ยเลียเลียเลียด้านหลังของขนมน้ำตาลแผ่นเนี่ยจนพระเอกเนี่ยสามารถรอดตายจากเกมนี้ได้ค่ะ ซึ่งจริงๆในการเล่นเกมเนี่ยเขาไม่ได้มีกฎนะว่าจะมีการฆ่ากันตายเนี่ยถ้าตายไม่ไม่ไม่มีความผิดอะไรนะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีคนตายเนี่ยเงินรางวัลก็จะเพิ่มขึ้นและในเย็นของคืนนั้นที่เขาเล่นเกมที่สองเนี่ยก็เกิดการเกิดจลาจลค่ะก็คือมีการฆ่ากันตายจริงๆและจากการที่เราจะเล่นเกมที่สองให้ผ่านเนี่ยnanceza มองว่าจะต้องเราต้องมีใจจดจ่อค่ะเราก็มีสมาธิแล้วก็ไม่ต้องตกใจกับเสียงปืนที่ดังอยู่รอบข้างถ้าเกิดเรามีสมาธิและตัดสิ่งที่รบกวนสมาธิเราเนี่ยจะทำให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะเกมที่สามค่ะคือเกมชักกะเยอะค่ะซึ่งมีกฎกติกาคือเลือกทีมละสิบคนนะคะซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นเกมชักกะเยอะตอนสมัยเด็กๆในตอนกีฬาสีใช่ไหมคะแต่ว่าเกมนี้จะ advance นิดหนึ่งคือชักกะเยอะบนสะพานค่ะเมื่อฝ่ายไหนแพ้ก็จะตกลงไปตายเลยทีเดียวค่ะซึ่งทีมของพระเอกนั้นมีใครบ้างก็คือมีพระเอกใช่ไหมคะคนที่สองคือพี่นักลงทุนคนที่สามคือลุงก็มาด้วยค่ะแล้วก็มีผู้ชายหนุ่มๆอีกสามคนแล้วก็ผู้หญิงอีกสามคนค่ะซึ่งพระเอกเห็นทีมแล้วก็เออตัวเองดูไม่ไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ซึ่งและคู่ต่อสู้ของพระเอกเนี่ยดันเป็นคนหนุ่มทั้งหมดสิบคนค่ะเมื่อทีมของพระเอกเห็นอันนั้นก็เริ่มห่อเหี่ยวแล้วคิดว่าต้องตายแน่ๆไม่รอดแน่ๆแต่ลุงก็แบบเหมือนปลุกใจอ่ะให้ทุกคนคิดว่าการเล่นเกมชักเย่อละหลักๆเนี่ยถึงแม้เราจะเป็นทีมที่อ่อนแอแต่ถ้าเกิดเรามีการวางแผนที่ดีมีทีมเวิร์กเราก็จะสามารถชนะคู่แข่งขันที่แข็งแกร่งได้ซึ่งลุงก็เลยพูดว่าอย่างแรกเลยคนที่นำทีมอ่ะคนที่อยู่คนแรกอ่ะจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อนำทีมให้รอดได้อย่างที่สองก็คือคนปลายแถวก็คือหางแถวเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วเราก็พึ่งพาได้ส่วนอย่างที่สามเนี่ยคนตรงกลางเนี่ยจะต้องยืนสลับฟันปลากันค่ะและอย่างสุดท้ายที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในสิบวินาทีแรกเนี่ยเราจะต้องดึงเชือกแล้วก็แบบเอนแบบเอนหลังไปสุดๆเลยอะและค้างไว้สิบวินาทีถ้าเราทำได้เนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบเงินแบบงงงมึนๆว่าเอ๊ะทำไมดึงตั้งนานไอ้ฝั่งที่มันอ่อนแอกว่าทำไมมันไม่ล้มสักทีทำไมมันยังไม่ขยับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาวางแผนกันไว้ค่ะและในระหว่างที่มีการเล่นเกมใช่ไหมคะทีมพระเอกก็ดูไปได้สวยนะคะแต่ว่ามีจังหวะหนึ่งเนี่ยทีมพระเอกก็เกือบแพ้เหมือนกันจนทางนักลงทุนพี่นักลงทุนเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเราต้องตั้งสตินะถ้าเกิดผมนับหนึ่ง สอง สามเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยก้าวไปข้างหน้าถึงสามก้าวเพราะการที่ทำแบบนี้มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะล้มค่ะซึ่งปรากฏว่าพอทำแล้วเนี่ยทีมพระเอกชนะจริงๆค่ะรอดตายมาอย่างบุดหวิดกันเลยทีเดียวเกมที่สามสอนให้เรารู้ว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กและมีการวางแผนเป็นอย่างดีรับรองเลยว่าทีมของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เกมที่สี่คือเกมลูกแก้วค่ะ กฎกติกาคือมีทีมละสองคน โดยแต่ละคนเนี่ยจะมีลูกแก้วทั้งหมด สิบ เม็ดค่ะ หากฝ่ายไหนเนี่ยไปกินลูกแก้วของอีกฝ่ายจนครบ โดยไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ยก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะค่ะ โดยพระเอกเนี่ยก็ได้คู่กับลุงคนแก่ ส่วนพี่นักลงทุนก็คู่กับคนแขกหรือว่าอาลีนั่นเอง ส่วนแซปยอกเนี่ยก็คู่กับผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ส่วนพี่กุ้ยของเราเนี่ยก็คู่กับคนหนุ่มผู้ชายคนหนึ่งคนหนึ่ง ส่วนผู้หญิงขี้ขี้วีนั้นถือว่าเป็นตัวฟรีค่ะ ไม่มีคู่ก็เลยเธอก็เลยได้ไปนอนพักผ่อนอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งในระหว่างเล่นเกมเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็สามารถวางกฎกติกายังไงก็ได้ ซึ่งพี่นักลงทุนก็เลยบอกว่าให้ทายคู่หรือคี่อะไรเงี้ยว่าใครถืออะไรอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่นักลงทุนเนี่ยจริงๆแพ้แพ้อาลีไปแล้วนะ แต่ว่าเขาก็แบบหักหักหลังอาลีอ่ะแล้วก็ขโมยลูกแก้วมาหมด แล้วก็พลิกให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะ คนแขกของเราก็เลยถูกฆ่าตายไปค่ะ ส่วนผู้หญิงสองคนนั้นเขาก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรกันเนาะเขาแค่แบบว่ามีการพูดคุยเรื่องประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า น้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่เพิ่งออกจากคุกเนี่ยเขาก็มองว่าตัวเองแบบไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเนาะเขาก็เลยแบบยอมแพ้ให้กับแซปยอกไปหรือเบอร์ศูนย์หกเจ็ดนั่นเอง ซึ่งน้องอีกคนหนึ่งก็ถูกฆ่าตายไป ส่วนพี่กุ้ยของเราเนี่ยจริงๆก็แพ้ให้กับอีกคนนึง แต่ว่าภายหลังมาแก้เกมเนาะเป็นการแบบโยนลูกแก้วลงหลุม ซึ่งจริงๆโชคเข้าข้างแบบพี่กุ้ยเรามากเลย จริงๆน่าจะแพ้แล้ว แต่ว่าลูกแก้วดันไปดีดลูกของของพี่กุ้ยของเราลงไปในหลุมก็เลยชนะค่ะ ส่วนคนที่พูดไม่ถึงไม่ได้เลยก็คือคู่ของพระเอกกับลุง จริงๆแล้วพระเอกเนี่ยก็โชคไม่ค่อยเข้าข้างสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆก็น่าจะแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าบังเอิญว่าเหมือน เหลือลุงอ่ะเหลือเม็ดสุดท้ายแล้ว แล้วเหมือนแบบพระเอกก็ รู้อยู่แล้วว่าแพ้อะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนลุงก็ทำเป็นแบบอะไรนะ ไม่ได้ยินพูดว่าคู่หรือขี้นะอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพระเอกก็ใช้สัญชาตญาณดิบของตัวเองโกงค่ะ ทำให้ตัวเองเนี่ยชนะลุงคนแก่ไปได้ ซึ่งพอพระเอกเนี่ยจะเอาลูกแก้วทั้งหมด สิบเก้า เม็ดเนี่ยไปให้กับผู้คุมเกมใช่ไหมคะว่าตัวเองเป็นผู้ชนะและ แต่ปรากฏว่าลุงของเราบอกว่ายังเหลืออีกหนึ่งลูก เรามาเล่นหมดหน้าตักเลยไหม เอาหนึ่งลูกแลกกับสิบเก้าลูก พระเอกก็บอกมองแบบเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมอ่ะ ลุงก็เลยพูดสวนกลับไปว่าแล้วแบบนี้มันยุติธรรมไง แบบคุณมาโกงเราเหมือนกันอะ อะไรคือความยุติธรรมหรอ ซึ่งพระเอกแบบพอได้ยินดังนั้นก็ถึงกับช็อกแล้วก็อึ้งไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลุงคนแก่เนี่ยเขาก็แบบบอกกับพระเอกว่าเขามีความสุขมากๆที่ได้เล่นเกมกับพระเอก เขาก็เลยยอมยกลูกแก้วที่ลูกเม็ดสุดท้ายเนี่ยให้กับพระเอกไป และได้พูดว่าตัวเองนั้นชื่อว่าโออิลนัมค่ะ และสุดท้ายพระเอกก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเกมลูกแก้วนั้น สอนให้เรารู้ว่าเราเนี่ยอย่าไว้ใจคนแม้แต่ คนที่เราไว้ใจที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็อาจจะหักหลังเราได้ค่ะ เกมที่ห้าคือเกมสะพานกระจกค่ะ ซึ่งก่อนเริ่มเกมนั้นเราจะต้องเลือกรูปปั้นมาทั้งหมดหนึ่งตัวจากสิบหกตัวนะคะ ตรงนั้นเป็นลำดับการเล่นของผู้เข้าแข่งขันค่ะ โดยกฎกติกานั้น กระจกจะมีสองประเภทด้วยกัน ก็คือมีกระจกนิรภัยกับกระจกธรรมดา โดยกระจกนิรภัยนั้นเราสามารถยืนได้สองคนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดกระจกธรรมดาเนี่ยเราไปเหยียบปุ๊บมันจะแตกแล้วเราก็จะตายทันที โดยในเกมนั้นเราจะต้องก้าวเดินทั้งหมด สิบแปด ก้าวด้วยกัน โดยใช้เวลา สิบหก นาทีค่ะ โดยพระเอกของเรานั้นได้เลือกลำดับสุดท้ายเลยค่ะ ซึ่งเป็นลำดับที่ดีที่สุดเลยนะคะ และ พี่กุ้ยของเรานั้นก็ได้ตายพร้อมๆกับพี่ขี้วีนในเกมนี้ด้วยค่ะ เพราะว่ามีการทะเลาะกันเนาะ และก็เหลือ สี่ คนสุดท้ายในเกมนี้ก็คือคนที่เป็นช่างกระจก พี่นักลงทุน พระเอกของเรา แล้วก็เบอร์ ศูนย์หกเจ็ด หรือแซบยอกนั่นเอง ซึ่ง ในการก้าวเดินก้าวสุดท้ายเนี่ย ซึ่งช่างกระจกของเราเนี่ยก็ลังเลอยู่ เพราะว่า นักคนดูหรือว่าผู้ผู้ดูที่เป็น วี ไอ พี เนี่ยเขามองว่าเออไม่มันเลยโหดันมีช่างกระจกเข้ามาในเกมนี้ด้วย เขาก็เลยปิดไฟค่ะ ทำให้ช่างกระจกเนี่ยดูไม่ออกว่ากระจกไหนคือกระจกนิรภัยและกระจกไหนคือกระจกธรรมดาค่ะ ซึ่งพี่นักลงทุนของเราเนี่ยเขาก็เลยหงุดหงิดคิดว่าตัวเองจะไม่รอด ก็เลยทำการผลักช่างกระจกแล้วก็ตกไปตายเลยค่ะ สรุปคนที่ผ่านในเกมนี้ก็คือมีพี่นักลงทุนพระเอกของเรื่องแล้วก็เบอร์ ศูนย์หกเจ็ด ค่ะ เกมที่ห้านั้นสอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องมีไหวพริบแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่ะ เราถึงจะรอดในเกมนี้นะคะ เกมสุดท้ายคือด่านที่หกค่ะ ซึ่งแซบยอกหรือเบอร์ ศูนย์หกเจ็ด ของเราเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บที่ท้องทำท่าจะไม่รอด พี่นักลงทุนของเราก็เลยทำการฆ่าเธอทิ้งค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้เธอเนี่ยไม่ได้รับไม่ได้เล่นเกมในเกมสุดท้ายเนาะ และเกมสุดท้ายคือเกมปลาหมึกค่ะ ซึ่งก่อนเริ่มเกมนั้นจะต้องเลือกฝ่ายบุกหรือฝ่ายตั้งรับใช่ไหมคะ ซึ่งพระเอกได้เลือกฝั่งข้างฝ่ายบุกค่ะ ซึ่งกฎกติกาก็คือว่าฝ่ายบุกนั้นจะต้องเดินเข้าไปภาพวาดปลาหมึก แล้วก็ผ่านฝ่ายตั้งรับไปเหยียบหัวปลาหมึก ถ้าเหยียบได้ก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าฝ่ายไหนตายลงก่อน คนที่เหลือก็คือเป็นผู้ชนะเลยค่ะ ซึ่งในระหว่างเกมนั้นพระเอกก็ทำการเหมือนแบบจะฆ่ากันตายกับพี่นักลงทุน และพระเอกก็ทำท่าจะชนะและ และพระเอกก็บอกว่าขอยุติเกมดีกว่า เพราะเขาไม่อยาก ไม่อยากจะแบบฆ่าเพื่อนของเขาทิ้ง แล้วก็ให้กลับบ้านกันทั้งสองคน แต่พี่นักลงทุนของเราก็มองว่าแล้วจะมาเล่นทั้งหมดหกด่านเพื่ออะไร เขาก็เลยเอามีดเนี่ยแทงที่คอเขา แล้วก็ถึงแก่ความตาย และพูดคำว่าแม่ เพื่อให้พระเอกเนี่ยได้เงินรางวัลทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านวอนเนี่ยไปดูแลแล้วก็ดูแลแม่ของเขาด้วย ซึ่งพระเอกก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชนะก็ตามค่ะ Squid Game หรือเล่นลุ้นตาย เดี๋ยวเรามาคุยบทสรุปของเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ซึ่งnancezaเนี่ยเห็นได้อย่างชัดจากหนังเรื่องนี้ก็คือ ความจนน่ากลัวกว่าความตายค่ะ เพราะโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ราวกับตกนรกทั้งเป็นอยู่แล้ว เพราะการที่เรามีหนี้สินรุมเร้า ก็เหมือนกับนรกบนดินเนาะ เราถึงยอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเอาชีวิตมาแลกในเกมเกมนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้ไหวพริบสติปัญญาในการแก้ปัญหา เป็นเกมง่ายๆ เป็นเกมสมัยเด็กๆของเด็กเกาหลี การที่เรามาเล่นในเกมเกมนี้นั้น เราอะถึงขนาดยอมลบศีลธรรม มนุษยธรรม และเอาด้านมืดของตัวเองออกมา ใช้สัญชาตญาณดิบๆของตัวเอง เพื่อให้รอดในเกมเกมนี้ หลังจากนั้นหนึ่งปีเนี่ยลุงก็ได้นัดพระเอกมาพบเนาะ เพราะว่าเห็นว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้แตะเงินรางวัลที่ตัวเองได้รับไปเลย เมื่อพระเอกได้เจอกับลุงก็ถึงกับช็อกแล้วก็ตกใจมาก แล้วก็พูดว่าแกเป็นใครอ่ะ แกเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในเกมเกมนี้ใช่ไหม ทำไมแกทำเรื่องชั่วช้าได้ขนาดนี้เนี่ย ลุงก็ตอบว่า ยังไว้ใจคนอยู่หรอ ยังเชื่อใจคนอยู่หรอ เงินหายากนะ และลุงก็ได้บอกกับพระเอกตรงๆว่าเขาเนี่ยมีความสุขมากที่ได้ร่วมเล่นเกมกับพระเอก เพราะทำให้เขาจำสิ่งหนึ่งได้ที่เขาหลงลืมไปแล้วในอดีต นั่นก็คือลุงนั้นก็เคยถูกโกงถูกหลอกเหมือนกับพระเอกเหมือนกัน ลุงนั้นก็เคยอยู่บ้านจนๆที่เล่นเกมที่สี่เนาะเกมลูกแก้วนั่นน่ะลุงก็เคยอยู่บ้านแบบนั้นเหมือนกัน พระเอกก็เลยถามว่าทำไมถึงมามาเล่นเกมนี้ด้วยอ่ะเป็นคนดูอย่างเดียวไม่พอเหรอ ลุงก็เลยบอกว่าการที่เขาได้มาสัมผัสและได้เล่นเองนั้นทำให้เขามีความสุข ได้จำสิ่งที่เขาหลงลืมไปแล้วทำให้เขามีความสุขมากๆที่ได้ร่วมเล่นเกมกับพระเอกแล้วก็ทำให้นึกถึงว่าตัวเองอ่ะเคยจนแล้วก็เคยมาอยู่ในจุดจุดนี้เคยเกิดมาจากสลัมเคยเจอในที่ที่แย่ๆเหมือนกันเคยถูกหลอกจนตัวเองมาเกิดมาร่ำรวย แต่การที่เขาร่ำรวยนั้นก็เขาก็หาความสุขจากเงินไม่ได้เหมือนกันเขาก็เลยมาสร้างเกมเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความมีชีวิตที่ตื่นเต้นเร้าใจหาความสุขใส่ตัวโดยการสร้างเกมเกมนี้พระเอกก็เลยบอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะลุงก็เลยบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะตัวเขาเองไม่ได้บังคับให้ใครมาเล่นนะเพราะเขาให้โอกาสในการกลับไปแล้วนะแต่ทุกคนก็กลับมาเล่นเพราะทุกคนติดกับดักกับคำว่าเงินนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยแนะนำเลยนะคะเรื่องนี้nanceza ให้สิบเต็มสิบค่ะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีจิตใจที่ยังไม่พร้อมเนี่ยอย่าเพิ่งดูนะคะว่าหนังเนี่ยค่อนข้าง dark แล้วก็ดราม่ามากๆเลยค่ะแต่ว่ารับรองว่าสนุกจริงๆแล้วก็ได้ข้อคิดเยอะมากๆเลยนะคะทั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปของnancezaด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันเรื่องหน้านะคะสวัสดีค่ะ